11 สมุทยธรรมสูตร ว่าด้วยสิ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา 180 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ท่านพระราธะนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่า สิ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ราธะ รูปมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เวทนามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สัญญามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สังขารมีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดา วิญญาณมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ราธะ อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป สมุทยธรรมสูตรที่ 11 จบ